สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นหิวนมเมื่อกี้นี่เพิ่นไห้อยู่แจ้นแจ้นเลยตอนนี้กำลังสิลองเอาดูดนมแม่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเอาดูดนมแม่ลองเบิ่ง เนยสบายดีป่ะลูกบ๊ายบาย
พี่น้อง ลองเอา
นี่ลองเอากินนมแม่เบิ่งแล้วพี่น้อง
ดูดบ่ได้
ลองกินนมแม่ลองเบิ่งเนาะ เป็นจังไดดูดอยู่
ลองให้มันดูดหั่นแหละ
เนยนอกกินนมก่อน
เนยเนยน้องน้อง
เออดูดอยู่บ่
เนยตกนะ
มันหิวมันให้
คือบ่ได้อยู่ทางนั้นเลย
มันทางป่าเถอะมันถูก
ลองเอากินดูๆเลยน้ำนมแม่สิมาไวเพิ่นว่า ตอนนี้น้ำนมก็ยังบ่ได้มาดอกพี่น้องเอ้ยคันบ่ 2-3 มื้อ
หน่อยได้
น้ำนมยังบ่มาเลย <laughs> พอเนยดีใจยิ้มหุบเลย
เรามากับไผ
ได้ลูกสาวลูกชายนอนเฮียงขาเฮียนแอวอยู่ลูกสาวก็ได้
บ่ได้มีผู้เบิ่งว่า บ่มีผู้ไป หนึ่งมาเลย มีไป
น้องอาเนยก็นอนเฉยสบายดีปะลุงยัง เออ งามๆเออ เนยดีใจอยู่บ่
คน แม่น้องนี่ ปลากินเนาะ ปลากินกินนม น้องเนยได้เฮ็ดหยัง เนย
เก็บของสัญญา
FC เพิ่นว่าอันใส่อาคินซ้ำจังของกับอาเนย อาเนยอาคินเออ
ยังตามของ
น้องกิน
อาเนยอาคิน แม่
ดูดอยู่บ่ ยังบ่หิว
อันนี้
เฮาให้กินสองเถื่อแล้ว
นั่นแหละมันหายเอาไปดูดนมแม่นั่น
เพราะว่าแม่ยังบ่มาก็เลยเอานมปองให้กินสองเถื่อแล้ว โอ้เสียงหายไปตาสั่งขนาดเลยพี่น้อง
น้องเนยกับมาเบิ่งน้อง
เนยก็มาเบิ่งน้องเนยก็ดีใจ
เออ
เนยก็ดีใจหลายเนยก็ได้เนยดีใจบ่ได้น้องนะดีใจเลยยิ้มดูยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งดู เอื้อยก็นอนเซยเอื้อยก็ได้
เนยเลยหักขนาด
สมของหัวน้อยของอยู่นะคะ
กินนมแม่
เอื้อยเพิ่นก็บ่สนเลย
เราคอยดู
ยังบ่ค่อยดูเนย
มันดูดเยอะ
ดีใจ เอาน้องไป
ไปแหละ
ฉีดยากะ
บ่ยังบ่ว่าง
เอาน้องไปฉีดยานะน้องเอาเนยตามนั่นล่ะ
พอเลย เอาโทรศัพท์มาดู
ไปยิ้มหวานดูลูก
หายแต่เวลาหิวพี่น้องเอ้ย เวลาหิวแล้วเพิ่นหาย ผุนป้าป้อนนม พูนเอื้อยก็ร้องเพลงเชยเอื้อยก็ได้
เอาธรรมะมาให้น้องฟังเลย
เอาธรรมะให้น้องฟังอีก ให้น้องฟังธรรมะMP3 แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นนอนพัก อาเนยอาเนยดีใจแฮง
สวัสดีพี่น้อง
สองเถื่อแล้ว <laughs> น้องอาเนยเพิ่นก็สิดีใจสิดื้อแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยก็อย่าถือสักถือสาเด็กๆเด้อพี่น้องเด้อถือสักถือสาเด็กน้อยเด้อพี่น้อง เพิ่นยังบ่ฮู้ความหยังดอกอาเนยนะยังบ่จักถีบหยังเลย จังไดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้า แบบใดบ่สมนี้สมควรเราก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนยดีใจแฮง พุ่นป้าป้อนนมหลานพี่น้องเอ้ย ป้ากิกกี้ป้อนนมหลานเนาะ โอ้น้องเนยนี่หายอีกแล้วน้องเนยนี่ น้องเนยหายอีกแล้ว บ่ได้หายแต่หึงพี่น้องเอ้ยจังไสแบบหิวหั้นนะท้องแบบ หิวหรือว่าร้อนพี่น้องเอ้ย น่าสิร้อนเนาะแบบว่าบ่ได้อาบน้ำอาบในเลยเนาะ เมื่ออาบอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย น้ำในเพิ่นยังบ่ได้อาบเพิ่นก็เลยน่าสิแบบ มุนมัดหงุดหงิดเนาะสิเหนียวกระตนกระโตนั่นแหละ สิอยู่บ่ม่วนแหน่จักหน่อย คือไอคิวน่ะเนาะตอนไอคิวน่ะป๊าหน้าแดงตาดำเบิด แบบมุนมัดร้อนพี่น้องเอ้ยพอไปอาบน้ำให้แล้วก็ นอนเบิดมื้อเลยไอคิวก็ได้นี่คือกัน เอานมหยอดใส่ปากพี่น้องเอ้ย คนไอคิวเด้ คิวคือว่าบ่ค่อยมีเนาะ น้องอาเนยนี่คนหลายๆ <laughs> ลูกลิงมาเกิด <laughs> ลูกลิงมาเกิดเลยคนหลายคือพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ่อยกับคนหลาย ลูกเต้าแต่ละคนผู้หญิงก็ตามมีคนเบิด <laughs> แต่ว่าน้องตาลถ่วงหาอยู่ว่าคนขาคือยาวแต่เพิ่นว่า พ่อใหญ่จ่อยคนหลาย ลูกลิงมาเกิดมีแต่คน เด้อพี่น้องหลายๆท่านก็อาจสิ ว่าคือมาเผาหลายคนแท้5-6คน7-8คน อันดีนะบ่ยกมาทางอันครอบครัว อันนี้หมายถึงว่าความห่วงใยเนาะสิปาให้เพิ่นอยู่สองผัวเมียก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็เป็นห่วงเนาะ เป็นห่วงความแบบว่าปลอดภัยแล้วก็บางทีแบบผัวเพิ่นพาไปเหี่ยวไปหยังหรือว่าไปเบาไปหยังก็ปล่อยให้ลูกนอนผู้เดียวสิพี่น้อง แม่นเวลานอนก็เปลี่ยนกันนอนเผากันแม่นสิได้นอนอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเฮาสิมานอนเผาเนาะอันนี้แบบว่ามันเป็นแบบ ทางเที่ยวเลยพี่น้องมันบ่ได้เป็นห้องคืออยู่เรือนเนาะบ่ได้เป็นห้องพี่น้อง อันนี้คือแบบมา หมายถึงว่ามาอยู่หลายคนมาเผาหลายคนนี่หมายถึงความห่วงใยความฮักแพง พี่น้องบ่ถิ้มกันบ่ปะให้โดดเดี่ยว แม่น บ่ปะให้อยู่โดดเดี่ยว แต่น่ะไปโอ้ยอยู่แต่สองผัวเมียบัดลูกเด้บัดนี้ไปห้องนงห้องน้ำอีก แล้วก็นอนเผากลางคืนก็เปลี่ยนกันอยู่เปลี่ยนกันนอนบ่แม่นว่าสินอนเบิดคุคนเนาะ เมื่อคืนน้องนัดก็นอนหลับนั่นคาเก้าอี้เลยพี่น้องเอาหัวหมบใส่เตียงแม่อาเนยสองคนเพิ่นน่ะนอนอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยคือเห็นนั่นแหละเนาะ <laughs> หมายถึงความห่วงใยความฮักแพงกันเนาะ แต่เพิ่น แม่น แม่นแม่น แบบว่าเป็น แม่น เป็นพี่น้องกันเนาะตอนลำบากบัดบ่เบิ่งกันมันก็เบิดเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นญาติพี่น้องกันก็ต้องเบิ่งกันตอนลำบาก ตอนสะดวกสบายเนาะก็แล้วแต่ไผอยากไปไสก็ไปแบบนี้ตอนลำบากยากเข็ญหรือว่าตอน บ่สบายเราก็ต้องเบิ่งกันดูแลกัน อันนี้เขาจังว่าแบบว่าความฮักแพงพี่น้องเนาะถิ้มกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถิ้มให้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวบ่ได้พี่น้อง ยกมาทางขโยงเลยดีนะแม่ยายจื้นบ่มานะพี่น้องเอ้ย แม่ยายจื้นก็เป็นห่วงลูกสิตายอยู่เฮือน เป็นห่วงลูกแฮง ก็เลยให้ซุมเฮามานี่บ่ให้เมือให้เผากันอยู่นี่ ความห่วงใยของเพิ่นเนาะ แล้วก็แม่นอยู่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด แต่ก็ ระมัดระวังเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่นบ่อนเฮาอยู่นี่ก็บ่ได้มีดอกโควิดนู่นโควิดเพิ่นก็แยกต่างหากพี่น้องเบิ่งว่า เพิ่นก็แยกต่างหากอยู่พู้นอยู่พู้นอยู่ตึกพู้น เพิ่นบ่ได้ให้มั่วสุมดอกเพิ่นก็แยกต่างหาก บ่อนเฮาอยู่ก็โล่งๆอยู่เนาะ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อาเนยนี่คือสิบ่อยากเมือแหละอาเนยนี่มาเห็นพ่อแม่ <laughs> อันนี้เราก็เว้าความจะแจ้งเนาะ
ตาได้ทำไปเมื่อเลย
FC หลายท่านเพิ่นก็อาจสิว่า มาหลายคนนี่มีแต่มาถ่ายเอายอดวิวซื่อๆมันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ถ่ายก็แม่นอยู่แต่ว่าความห่วงใยให้กันและกันมันก็มีอยู่เสมอ ต้องเบิ่งกันดูแลกันยามเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เพิ่นที่โตพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ที่แม่น้องอาเนยเนาะต่อไปอาจสิเป็น ที่เฮาก็ได้เนาะเพิ่นก็สิอาจสิมาเผาเฮาอยู่แบบนี้เนาะพี่น้อง นั่นแหละแต่ว่าปาถิ่มกันบ่ได้ ความฮักความแพง ความเป็นห่วงเป็นใย แม่น้องอันแก้มบุ๋มก็จนบ่ได้อยู่ได้นอน นอนหลับปุ๋ยแต่ตอนนี้ก็ได้ <laughs> อาเนยอย่าใกล้แม่หลายเด้อถือท้องแม่เด้อแม่เจ็บนะ แม่เนยเจ็บเด้อ เพิ่นก็อยากนอนใกล้แม่เพิ่น <laughs> เห็นบ่น้องให้นายจุบุอยู่อีลอย น้องอาเนยคือแม่บ่ หน้าตาคล้ายๆแม่ แต่ว่า เดือนหนึ่งสองเดือนมั่งหน้าจักเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะว่าคือไผกันแท้ <laughs> เนยดีใจแล้วอาเนย เนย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  ยิ้มหวานดูยิ้มหวานดู เฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังอะน่ะ คนคลอดลูกก็มาอยู่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่เป็นโรงหมอใหญ่เนาะโรงหมอใหญ่เมืองสองคอนเลยเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นก็ ย้านว่าบ่รู้ แล้วก็บ่ได้เบิ่งคลิปเฮาหลายคลิปเนาะ เพิ่นอาจสิว่าน้องนัดแนะนำแหน่อยู่ไส คืออยู่เมืองสองคอนปากซ่องละหาน้ำ แขวงสะหวันนะเขตเด้อจ้า อาเนยเพิ่นมักหยอกอาเนย สำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี